เปลี่ยน
เปลี่ยน
ไปด้วยกันเปลี่ยน
แต่ไปเลยเปลี่ยน
เรามีหัวใจหน้าเรือด้วยเปลี่ยน
Well done, my dears. <laughs> Easy part. Let's see how you fare when the seas get rough. This last trial will demand your utmost devotion. Prepare for the siren's curse.
ถึงแล้ว เฮ้ยเราไปทางเดียวกันฝั่งเขาไม่มีทาง
อุ้ยโอเคโอเคเปลี่ยน
ใช่ไหม
ใช่ เย้
มาด้วยกันแล้ว
เย้เราได้ไปด้วยกัน ตามมาเปลี่ยนตามมา
เปลี่ยนตามไปเปลี่ยน
วิ่งเลย ลุย อ้าวแซงไปแล้ว
แซงเลยเปลี่ยน
โอเคจะไป เปลี่ยน มันให้ไปได้แค่คนเดียวอะเปลี่ยน มันจะมีคนกดค้างไว้
เฮ้ยใครจะไปเปลี่ยน
จริงๆยิงฉุบดีกว่า
หนึ่งสองสามนะ
ใครเป็นคนนับ
ขอนับให้
โอเค
หนึ่งสองสาม
เสมอ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
แพ้มีแพ้ เปลี่ยน
แล้วแล้วคนชนะต้องเปลี่ยนต้องไปหรือต้องอยู่
คนชนะเป็นคนเลือก เปลี่ยน
งั้นเขาไปเองเปลี่ยน
โอเค ถัดไป โชคดีนะเปลี่ยน บ๊ายบาย
ไปก่อนนะเปลี่ยน
บ๊ายบาย
โอ้ไม่
เกิดเกิดอะไรขึ้นเปลี่ยน อุ๊ย มีประตูเปิดเหมือนกันเปลี่ยน
เกิดอะไรขึ้นไหม
ตอนนี้คือขึ้นมาบนชั้นสามเปลี่ยน เห็นไหมเห็นไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเห็นไหม เปลี่ยนอยู่ไหน
เฮ้ยเห็นแล้วเปลี่ยนอยู่นี่เห็นไหม
อยู่ไหนอะอ๋อ โอเค โอเค มา แล้วเราต้องทำอะไรคะตอนนี้
เห็นแล้วมั่งเขาไม่ตอนนี้เขาไม่มีทางไปต่อแล้วเปปีจะลองเดินลงไปดูนะเปลี่ยน
เดินลงไปเลยค่ะ อ๋อ ลงได้ค่ะ ไปเลยงั้นถ้างั้นอะ
อ้าว
เดิน เห็นทางยัง เห็นทางยัง
คืออะไรอะเปลี่ยน
เดินตรงขึ้นไปเดินตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปเลยค่ะตรงตรงตรงไปเรื่อยๆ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 ตรงไปอีกค่ะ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 หันหันขวาค่ะหยุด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 หันขวาค่ะหันขวาตรงตรงขึ้นไปเลยค่ะเปลี่ยน ตรงขึ้นไปเลยค่ะตรงไปอีกค่ะตรงไปอีกค่ะโอเคกดปุ่มค่ะ กดปุ่มกดปุ่ม ตรง เดินตรง เอา เดินตรง โอเค หยุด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 โอเคโอเคหมุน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 แล้วใช่ปะ โอเคตรงตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป ตรงขึ้นมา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 หยุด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 อ่ะหมุนหมุนไปทางซ้ายมือค่ะ โอเคตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไปเลยตรงขึ้นไปเลย หยุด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  โอเคตรงขึ้นไปต่อ
เดี๋ยวพี่มองเห็นแล้ว
อ่าโอเคงั้นตรงขึ้นไปเลยแล้วแล้วไงต่อคะ
อ่ะฮัลโหลเปลี่ยน
ค่ะคิดว่าเราน่าจะต้องกดไอ้ปุ่มนั้นเก้าอันนะคะเพราะมันขึ้นเป็นเลขสองแล้วอะค่ะ ใช่ไหมเปลี่ยน
ไป โอ้เปลี่ยนต้องกระโดด
โอเคต่อไปกระโดดเลยค่ะเปลี่ยน โอเคเก่งมากค่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนเก่งมาก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนตกน้ำ
ไม่เห็นทางหรอหรือว่าเห็น
เห็นแต่ว่า เห็นแต่ว่ามันยุบลงไปอยู่ดีเปลี่ยนทางโลก
เอ้าโอเคไม่เป็นไรเริ่มใหม่ใช่ไหม
เปลี่ยน หนุ่มนี้ไปมากเลยไปเปลี่ยน
โอเคได้เลยจะไปเปลี่ยน ว้า
โชคดีนะเปลี่ยน
โอเคได้เลย
โอ้เปลี่ยนมาแล้ว นี่โมเมะ
ว่าไง
เห็นทางชัดแจ๋วเลยนะแล้วโมเมะบอกว่าไม่มีไงเราไปทางตันไงตรงนั้นนะเปลี่ยน
ก็มันเป็นทางต่างระดับเลยไม่รู้ว่าว่ามันเป็นยังไงไงบุปีไม่พูดไงบุปีคิดว่ามันไม่เป็นทางที่ไปไม่ได้ไง
ปุ๊บเปียมองไม่เห็นเปลี่ยน
อ๋อ โอเคโอเค
ดุเลย
<laughs>
ไปลงเดินหน้า เดินหน้าไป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 หยุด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 หมุน ขวาจ่ายตรงตรงตรง ตรงไปกระปุ่มเลย กระปุ่มกระปุ่ม โอเคตรงกลับมา ตรงตรงตรงหยุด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  อ่าตรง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  แล้วก็หมุนซ้าย ตรงขึ้นไปเลย เย่
เย่เปลี่ยน
เดี๋ยวแป๊บนะไปปีต้องเปลี่ยนมุมก่อน โอเคเดินลงไปได้เลยมองเห็นทางใช่ไหม
เห็นทางเปลี่ยน
โอเคหยุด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  เดี๋ยวทางมันจะสลับกันตรงนี้
โอเคเปลี่ยนรับทราบกระโดด ว้าย
นั่นแหละเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนตายแล้วเปลี่ยน อืดเอาลงโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนจะนับเป็นศูนย์สามสองหนึ่งศูนย์ สามสองหนึ่งศูนย์ สามสองหนึ่งศูนย์อ่า
เย้
เก่งมากเปลี่ยน อันนี้ทำอะไรแป๊บนึงยังไม่เห็นนะเปลี่ยน
เปลี่ยนดูตรงนี้หน่อยมันมีทางป่ะเปลี่ยน
ทางนั้นไปไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนต้องหมุนหลังหมุนหลัง กลับหลังหันตรงตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไปเลยไม่มีอะไรค่ะ ตรงขึ้นไปเลยโอเค แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ไม่รอฟังเลยลงไปผิดทาง
ยื
อ่ะเดินตรงกลับมาตรงกลับมาค่ะตรงตรงตรงหยุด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 หมุนโอเค หมุนโอเคหมุนอีกนิดนึงอ่ะ หมุนหมุนหมุนซ้ายอ่ะเดินตรงลงมา หมุนซ้าย หมุนซ้ายหมุนซ้ายมา เอ้าทำไมไม่หมุนนะหมุนซ้าย
มีปุ่มใช่ไหม
ไม่ไม่มีแล้วไม่มีอะไรให้ไปแล้วตรงนั้นน่ะ โอเค อันนี้เห็นทางไหมไม่เห็นแล้วบอกด้วยนะคะเพราะว่ามีไม่รู้นะ
ก็ก็มันมองเห็นนะแต่ไม่รู้ทางหลอกหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีทางไม่มีทางตรงนั้นน่ะหมดแล้ว
นี่มาถึงเป็นจานเลื่อนมาเปลี่ยน
เลือดเหรอไม่เห็นมีนาฬิกาอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวนะขอดูก่อน อาจจะต้องจำ pattern ในการเลื่อนแน่เลยเปลี่ยน เปลี่ยนมองเห็นอันที่มันเลื่อนไหมเปลี่ยน
มองเห็น
ทุกอันนะ
มันเปลี่ยนตามที่เวลาปีปีกระโดด
เอ้าจริงเหรอ ไหนไหนลองไม่กระโดดสิ
ทางไหนถ้าปีปีกระโดด โอเคเปลี่ยนจำได้แล้ว
โอเคเยี่ยม ทั้งหมดสี่ไม้
ใช่
เปลี่ยนฟังนะเปลี่ยนฟัง เห็นอันที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม อันเดียวอะที่ปีปีขึ้นไปเหยียบอะ ลองกระโดดอีกหนึ่งทีสิ แล้วมุมเนี้ย มุมนี้นะถ้าปียืนอยู่บนกระดานอะ แล้วหันหน้าออกไปข้างนอกอะนะตรงขึ้นไปอะ ฝั่งซ้ายมืออะจะมีกระดานที่อยู่ช่องข้างบนอีกอันหนึ่ง ไม่ได้อยู่ข้างบนข้างหน้านะแต่อยู่เอียงไปทางซ้ายอีกช่องหนึ่งแต่มันไม่น่าจะกระโดดข้ามถึงกันได้
มันกระโดดเฉียงไม่ได้มันมีตอไม้กันอยู่
อ๋องั้นงั้นอ่ะงั้นลองกระโดดอีกทีหนึ่ง โอ้ ถ้ากระโดดมาตรงเนี้ยก็เหมือนเดิมค่ะไอ้มันก็ไปอยู่ทางซ้ายอีกอะ ลองกระโดดอีกทีหนึ่งสิ อันนี้กลับมาที่เดิมอ่ะลองกระโดดใหม่
อ๋อโอเคงั้นรู้แล้ว
ยังไงเหรอ
เปลี่ยนคอยดูนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ทีนี้เปลี่ยนต้องไปข้างหน้า
โอ้ยใช่ใช่ใช่
แล้วมันจะกลับมาไหมอะเปลี่ยน
อันไม่ไม่แป๊บนึงอันนี้กระโดดไปทางนี้กระโดดไป เปลี่ยนหันหน้าไปทางนู้น หันหน้าขึ้นไปข้างหน้าทางเดียวกับนี้อ่ะหันหน้าขึ้นไปเออมันจะไปทางนู้น กระโดดเลยใช่กระโดดเลย
จริงนะ
อ่า ส่วนอันนี้กระโดดขึ้นไปข้างหน้า ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งที่เมียหน้าไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น นู้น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  โอเค
โอเค
อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อต้องไปฝั่งนู้นก่อนโอเค
เปลี่ยนมั่วเปลี่ยนมั่ว
โอเค ขอโทษขอโทษกันเกือบถูกแล้ว
มั่นใจไหมเปลี่ยน
มั่นใจมั่นใจ
โอ้สุด
กระโดดขึ้นไปทางนั้นถูกไม่ไม่ทางนี้หันหน้าทางนู้นทางนู้น โอเค
แม่ใช่ไหมเปลี่ยน
ถูกถูกทางที่หันหน้าอยู่ถูกเลย โอเคแล้วก็หันกลับมาหามิโอเคกระโดดมาหามิ โอเคขึ้นบกเลยค่ะเยี่ยมเยี่ยม เก่งมากค่ะเปลี่ยน อันนี้เห็นทางไหม
ใช่ไหมมีทางจริงๆใช่ไหมปีเดินลงไปใช่ไหม
เดินลงได้เลยค่ะเปลี่ยน
โอเคเปลี่ยน
โอ้อันนี้เป็นคลื่นนะคะเปลี่ยน
เปลี่ยน เอาแล้ว อันนี้เปลี่ยนเห็นเป็นยังไงไม่รู้ ปีปีเห็นเป็นสามคลื่นแบบเดินไปไม่ได้เลยเนี่ยเปลี่ยน
โอเคเดี๋ยวจะบอกนะจังหวะที่ไปได้โอเคไหม
โอเคงั้นปีปีฟังมีมีอย่างเดียวเลย
โอเคจังหวะนี้แหละไป วิ่งวิ่งวิ่งไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย ซ้ายโอเคตรงขวาขวาขวาสุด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 วิ่งขึ้นยาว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 ไปขวาสุดเลยยาวขวาสุดเลยยาวยาวขึ้นไปเลยยาวขึ้นไปยาวขึ้นไปแล้วก็ไปเลยโอเคแหละ โอ้ย
เย้เปลี่ยน
ทำไมถึงไม่ฟัง โอ้ยน่ากลัวจังเลย โอเคนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ ไปได้ใช่ไหมเปลี่ยน
ไปไม่ได้แป๊บนึงอันนี้คือมองไม่เห็น ค้อนใช่ไหมเห็นค้อนไหม
ฮะค้อนเหรอ
ใช่ ระหว่างที่จะเดินอ่ะมันมีค้อนที่จะคอยทุบเราอยู่อันนี้ปีปีเห็นไหมเปลี่ยน
ไม่เห็นเป็นทางเดินโล่งๆเลยเปลี่ยน
ไป หยุด ไป ไปอีกไอ้หนูไอ้เก่งวะสุดยอด คุณ
เย้
คนดวงดีเลย น่ากลัว เกม puzzle เกม puzzle
โอ้อันนี้ทางล่องหนอีกแล้วเปลี่ยนใช่ไหม
เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนมีรถรางอะค่ะเลยไม่แน่ใจว่าถ้าเดินไปแล้วจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าต้องกดปุ่มอะไรไปเนี่ย
แต่ว่าปีปีมองไม่เห็นอยู่ดีปีปีมองเห็นเป็น โล่งๆเลยเปลี่ยน
อ๋องั้นงั้นลองลองลองเดินก้าวเข้ามาสิเดินตรงขึ้นไป โอเค หมุนหมุนหน้ามาหามีค่ะแล้วเดินตรงขึ้นมา หมุนหน้ามาหามีแล้วเดินตรงมาหามี เดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยยาวๆค่ะเดินตรงมาโอเคหยุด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  หมุนไปทางนี้หน่อยหมุนไปทางเดียวกับมี หมุนหมุนหมุนมาทางมิเดินตามมิ หมุนมาหามิหมุนมาหามิแล้วเดินตรงขึ้นมา เดินตรงขึ้นมาเดินตรงขึ้นมาเดินตรงขึ้นมาตรงมาเลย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 ค่ะตรงมา โอเคหยุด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 รถลากมา เอาไปทางไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ไปชิดซ้ายหรือชิดขวาหน่อยโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วอย่าเดินต่อห้ามเดินนะ หันหน้ามาหามิเดี๋ยวนี้หันหน้ามาหามิ หันหน้ามาหามิได้ไหม โอเค อ้าว โอ้งั้นแสดงว่า ต้องวิ่งเหรอ ตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาก่อนค่ะตรงขึ้นมา ตรงขึ้นตรงขึ้นมาค่ะตรง ตรงขึ้นไม่ไม่ตรงหามิดิหันหน้าหามิสิหันหน้าหามิ หันหน้าหามิตรงขึ้นมาหามิ ตรงขึ้นมาหามิตรงขึ้นมาหามิโค้งขวาโค้งขวา โค้งขวาไปตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไป อ่ะโค้งโค้งขวาโค้งขวาอีกโค้งขวาอีก ตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปวิ่งตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป โค้งซ้ายโค้งซ้ายทีเนี้ย ซ้ายเออไม่ใช่โอ้โหมัน มันมันมันคือโค้งซ้ายยังไงวะมันคือโค้งซ้ายอะปีโค้งซ้ายแต่ว่า
เขาเพิ่งจะซ้ายนิดเดียวเอง
โค้งซ้ายแต่ไม่ใช่ลงซ้ายอะเออเออ โค้งซ้ายนั่นอะไม่อธิบายยากจังเลยว่ะตรงเนี้ย
อันนี้ยากจังแฮะ
ใช่ อันนี้ยากมากเลยอะ อธิบายไงดีวะเนี่ย
ขวา กลาง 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 เก่งมาก โอเครอแป๊บนึง ไปเลย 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 เก่งมาก เดี๋ยวมีมาถึงแล้วนะ <laughs>
โอเคพร้อมลุย
เดี๋ยวมีมายืน โอเค อย่างนั้นแหละ ตรงมา ตึกตึกตึกแล้วก็หันขวามี เดินไป เดินตรงไป ขวา เอ้ย ตรงไปอีก ขวามี ขวา ขวาคนนี้ ขวาคนนี้ อย่าตรงไปนะ ขวา โอเค ไปที่กิ้งก่าไปที่กิ้งก่า ตรงไปอีกตรงไปอีกตรงไปอีกซ้ายซ้ายซ้าย ตรงไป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 อีกตรงไปอีกตรงไปอีกแล้วอีกซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ตรงไปอีกตรงไปอีกตรงตรงไปตรงไปโอเคอย่างนั้นแหละสวยสวยสวยขวาหน่อยขวาหน่อย ตรงไปตรงไปซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายซ้ายโอเคโอเค ตรงไปอีกตรงไปอีกนิดนึงนิดนึง ขวานิดนึง ตรงไปตรงไป ตรงไปเออขวานิดนึงไปที่กิ้งก่าไปที่กิ้งก่า โอเคซ้าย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  ตรงที่ปุ่มได้เลยตรงที่ปุ่มได้เลย ตรงที่ปุ่มแล้วหยุดก่อน โอเคแล้วก็ซ้ายซ้ายซ้าย ตรงตรงตรง ตรงเอ้ยซ้ายซ้ายกว่านี้ซ้ายกว่านี้หยุดหยุดซ้ายกว่านี้โอเคโอเคตรงเข้าไป ตรงขึ้นเลยตรงขึ้นเลย ไม่ไม่ไม่ซ้ายดีไม่ไม่ต้องหัน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเดินตรงขึ้นมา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  หมุนหมุนหยุดหยุดหยุดหมุนขวานิดนึงหันหน้ามาหาหันหน้ามาหามิ แล้วก็ตรงขึ้นมาหามิเลย ตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาอีกค่ะมาเรื่อยเรื่อยมาเลย มาเรื่อยเรื่อยเลย โอเคหยุดค่ะ หมุนขวานิดนึง ขวาตัวเองโอเคตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปมองหากิ้งกือมองหน้าหากิ้งกือเลยโอเคโอเคโอเคหยุดหมุนหมุนซ้ายนิดนึง ซ้ายแล้วตรง ซ้ายแล้วเดินเลยเดินเดินเดินไปเลย เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยหยุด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  โอเคโอเค เดินเดินตรงขึ้นไปเลยตรงขึ้นไปเลยโอเคตรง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 ไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยหยุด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 มองหน้าหากิ้งกือเขียวกิ้งกือเขียวโอเคตรงขึ้นไปหามัน ตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปตรงไปก่อนตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยหมุนหมุนซ้ายนิดนึงหมุนซ้ายตัวเอง หมุนซ้าย แล้วตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปหาปุ่มตรงขึ้นไปหาปุ่ม ไปหาปุ่มเลย กดปุ่มโอเค ต่อไป มองหน้ามาหามี มองขึ้นมาหามีข้างบนตรงขึ้นมา ตรงขึ้นมา ตรงขึ้นมา ตรงขึ้นมาเลยหยุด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 ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ได้หามีมองแป๊บนึง มองทางนี้มาหามีทางนี้มองหามีแล้วตรงขึ้นมา ตรงขึ้นมา ตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาหยุดก่อนหยุดมองไปทางขวาตัวเองนิดนึงขวาขวาตัวเองขวาตัวเองขวาตัวเองเอ้ยซ้ายตัวเอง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 ตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาหยุดหยุดหยุดมองมาหามีมองมาหามีแล้วตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาเร็วตรงขึ้นมาตรงขึ้นมาตรงขึ้นมามองไปทางขวาตัวเองขวาตัวเองแล้วก็ตรงขึ้นไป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 เลยตรงขึ้นไปอีกตรงขึ้นไปเลยตรงไปหมุนขวาหมุนขวาหยุดหยุดหมุนขวาหมุนขวาตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปเลย ตรงขึ้นไปตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไป หมุนมาหามีมองหน้าหามีหน่อยค่ะมาหามีหน่อยแล้วก็ตรงขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตกไม่ใช่หยุดโอ้ยโอ้ย โอเคที่มุมนั้นได้อยู่โอเคโอเคหยุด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 โอ้ยได้ได้ได้พี่พี่โอเคเยี่ยมเยี่ยมกระโดดมาเลยว้ายทำได้ไงมา
เอ
เย้ไปกันมาก
๊ เออทำได้แล้ว
เย่มีหยิบเลยมีหยิบกันเลย ไป
ไปแต่งเรือแล้วกัน
ไปกัน
Over here.
เย้ มาดูแล้วมาดูแล้ว
มาดู เรือทองคำ
ว้าว ว้าวสวยมาก มันมีมือขึ้นมาเพิ่มอะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่งแล้ว
เย้ไปกันต่อ
Oh, that was a legendary performance, dears. Bravo, dears, bravo! You've passed my three trials.
มันบอกว่าเราผ่านการ ทดสอบทั้งสาม
Now come here and show me what
แล้ว
เย้
you've built.
แล้วก็มันบอกว่าไหนเอาเรือมาโชว์ที่สร้างอะไรมาได้
ว้าว
ดูเลยดูเรือเลย เฮ้ยมันจะดิ่งพระสุธาหรือเปล่า
Oh, yes, you have all the
เจ๋งอ่ะสนุก
qualities of a legendary crew. With a friendship like that, you will make big waves.
เราโคตร เก่งนี้
How big?
เราเก่งมากเลยค่ะปีปีปีเก่งมากเลย
Well,
ตอนจบอะ
that's up to you. I give you my blessing.
แบบมีบอกให้เขาหันมา กลับมามองเมียหันกลับมาแบบรถม้าเต็มหน้าเลย
Off you go, dears. Fair winds and farewell.
เอา เหรอไม่เห็นเหรอ คุยอะไรอ่ะพี่
อุ้ย
อุ้ยน่ากลัว
อุ้ย
เออไม่เหมือนเราของเล่นเลย เหมือนเราเก่งเลย
จบแล้ว อุ้ย perfect แบบนี้
เย้
เอ้ยอย่างเท่
คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก อด ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรัก ไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉันได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจมันรักห้ามได้ไหมเปิดใจได้ไหมคนดี